ชอบที่มันให้เป็นเพียวๆไงชอบที่มันให้เป็นเพียวๆยังนี่ทำอะไร เฮ้ยจะพูดสรรหาคำอะไรมาว่าหินอย่าเพิ่งกินอยู่คนเดียวเราทำรายการอาหารที่จะกินให้ผู้ชมดูไม่ได้กินให้ตัวเองดู มานี่ สั่นโอ้ย
เธอรูปน่ากินมากเลยดูดิ
มันจะเป็นใครได้วะที่มันทำล้มแล้วก็กินแล้วเป็น แต่เขาตกแต่งก็เนี่ยเละเทะไงใครได้วะ
หลับอยู่ แล้วก็ใส่อันนี้
เฮ้ย
เอาวันนี้เนี่ย
พูดเบาๆหน่อยคนอื่นเขาอยู่กันเต็มร้านเลยจะพูดอะไรดัง
โอ้นี่มันข้าวติดกระทะ
ใช่อู้น่าฉันชอบเลยอย่าเพิ่ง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 ทำลายเก่งจริงๆถึงสิ เออมันไม่ถึงก็ตัดขึ้นมาสิ
ตัด
กินอะไรคำใหญ่คำโตอะไรขนาดนั้นวะ ไม่ดีมากอันนี้ดีมากนิวมานี่นี่อย่าต้องให้ต้องดุนะ
เธอใช้มือซ้ายไหมเหรอ
แล้วเมื่อกี้บอกไม่เกี่ยวจะชนกัน
เอ้าตกลงจะชนหรือมันจะมือซ้าย
ไม่ชน
แล้วทีหลังอย่าย้ายนะ
แต่ที่หลังอย่าเถียงถ้าจะไม่ย้ายตอนแรก
ทีหลังอย่าเถียง โอ้คนนั้นเป็นสีฟ้าอ่อน ออกเป็นน้ำอ่ะอัญชันอัญชัน
เนี่ยเขาแยกสีมาให้สวยๆดีๆก็ไป ทำไมตัวมันถึงชนแล้วมันแข็งๆอย่างนี้ไปหมดวะ
โอ้ยอยากกินร้านเนี้ยโพล่าเทเบิลดูหมอบฉันดิอ่ะ
เฮ้ยเอานมมันชน
ไม่ใช่นม
อันเนี้ยไม่ใช่มึงต้องมาที่บังเอิญไม่ใช่ให้เธอ พรจากฟ้า อย่าพึ่งถ่ายรูปก่อน ขึ้นชื่อเลยนะเรื่องของการทำศิลปะของอาหารพังเนี่ยขึ้นชื่อจริงๆ